สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับบรรยากาศการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตำแหน่งศึกษานิเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ณห้องประชุมเสมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะสำหรับศึกษานิเทศที่เข้ารับการประเมิน และรายงานผลการปฏิบัติงาน มีจำนวนทั้งสิ้น 15 คนค่ะ บรรยากาศการรายงานผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเข้มข้น ทุกคนมีความตั้งใจในการปฏิบัติงานราชการที่ได้รับมอบหมาย และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการรายงานประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งศึกษานิเทศนะคะ ช่วงบ่ายค่ะเป็นการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1นางดันนายวันขุนปราบค่ะ โดยมีกรรมการประเมินประกอบไปด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต1ทั้ง 3 ท่านนะคะ ประกอบไปด้วยนางขวัญตาประสานสงฆ์นางจินนาภักมักคุ้นและนางลัคนาเสริมสุขค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งต่อไปของเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งต่อไปของเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ